พี่เวียโดนจับตัวไป
ฮะเบาๆนะเบาๆ
เงียบเงียบเงียบ
เฮ้ยมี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 คนอยู่มีคนอยู่มีคนอยู่
เจ้าเป็นผู้ใด
เออว่าวัดวัดดีครับผมเป็นทหารน้องไม้ครับ
ผมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ไอ้โชยะหนีแล้วหนีหนี เอ้ยโชว์น้องโคตรเบื่อเลยว่ะ
ใช่พี่ผมเบื่อมากเลยอ่ะเฮ้ยนั่นเราไปหาอะไรกินกันไหม
ฮะ ลงทะเลเหรอ
ไปหาสาหร่ายใช่ผมเบื่อมากเลยเนี่ยพี่พี่จะทำอะไรอีกอะถ้าไม่ได้ลงทะเล
ว่ายน้ำเล่นไงเราไม่เราไม่มีอะไรทำเลยอะน้องมันไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นทำเลยแบบไปงั้นเราไปหาไปหาสาหร่ายกันก่อนก็ได้ไป
ไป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 
เออ
หิวแล้วหิวแล้วหิวแล้วเออเออ
ขึ้นบกขึ้นบกมาตั้งนานเออเอ้า
เออ
เวียนี่ว่ะเอ้าเวีย
พี่เวีย
อ้าวว่าไง
ทำอะไรอยู่อะหาสาหร่ายกินเหรอ
นี่ไงกินสาหร่ายอยู่
เออแต่ว่าแถวแถวนี้สาหร่ายมันก็เริ่มหมดแล้วนะ เราแทบ
นั่นสิ
ใช่
เราแทบไม่ได้ปลูกกันเลยอ่ะเราเรากำลังจะสูญพันธุ์
โอ้ไม่
เรากำลังจะสูญพันธุ์เราจากโลกใบนี้ไม่เอานะ
ยังยังยังใจเย็นใจเย็นเราเราแค่เราแค่ว่ายน้ำอีกเกาะมาอีกเกาะเฉยๆนี่มันไม่ใช่เกาะที่เราอยู่สักหน่อยเกาะเราอยู่นู่นน่ะเราแค่แบบว่ายน้ำมาเฉย
โอ้โอ้โหพี่พี่ดูใต้น้ำดิมันแทบจะไม่มีสาหร่ายเลยอ่ะพี่ดูดิ
ๆเออปึ๊บเอ้ยไหนชึบเออจริงด้วยแทบไม่งอกอ่ะ
ไหนสาหร่าย นั่นผมว่าพรุ่งนี้เราต้องย้ายไปเกาะอื่นกันแล้วไหมพี่
พี่อุตส่าห์ตั้งชื่อว่าเกาะมนุษย์เงือกเลยนะเว้ยเผื่อเราจะอพยพมา
แต่เกาะนี้มันไม่มีอะไรให้กินเลยอ่ะ
เออใช่เผื่อเราจะแบบอพยพคนของเรามาที่นี่อ่ะแต่ว่าสงสัยเราต้องกลับไปที่พวกพ่อแม่เราอยู่อ่ะเออใช่เราไปบอกว่าเกาะนี้ไม่มีอะไรเลยเพราะเรากินหมดแล้วอ่ะ
เรามา เออนั่นเราไปหาอะไรทำสนุกสนุกกันไหม
เออก่อน
เออไปไปไป
เออเออเดี๋ยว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 ไอ้ก่อน
ฮะ
อะไรอ่ะ
ก่อนที่มันมันมีเรือแปลกๆด้วย
เรือเหรอ
ผ่านมาเนี่ยเออใช่ใช่
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปไหมไปไหมไปไหม
เออเออไม่มีเรือผ่านผ่านมาตั้งหลายปีแล้วนะเออไปดูกันหน่อยไหม
ไปไป
ไหนไหนนำนำทางไปหน่อยนำทางไปหน่อย
ได้ได้ได้
จะเดินไปทำไมเราเรามีหางเราก็ว่ายน้ำไปสิฮึบ
ฟึบ
เออ
นี่ว่ายน้ำหูว่ายน้ำโคตรเร็วอ่ะวันเนี้ยวันนี้รู้สึกว่าเออพี่เบย์คิดว่าอ่าหางของผมมันอันนี้ไม่แววขึ้นไหม
ฮึบ หืม ไหนไหนไหน
ผมรู้สึกว่าหางผมแววขึ้นอ่ะ
ไหนไหนโอ้ยอย่าตีหน้าดิหางยังตีหน้าพี่อ่ะ
ไม่หามันหางมันไปเองหางมันไปเอง
อ๋อเออเออเออดูเรียวขึ้นสงสัยได้น้ำไง
อืม
เฮ้ยเห็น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 ไหมเห็นไหม
สภาพสภาพร้านที่นี่มันดีกว่าอ่ะเราอยู่ไหนเนี่ย
ไหนไหนไหนอ๋อนั่นไงเฮ้ยนั่นไงนั่นไง
ไหนเรือ
เห็นไหมเห็นไหม
เอ้ยนั่นเรือเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเรือเฮ้ยเรือใหญ่อยู่นะ
แป๊บนึงนะโอ้โห
ฮึบ
นั่นเรือเหรอ
ฮึบ
เฮ้ยโคตรเจ๋งอ่ะ
ไหนฮึบชึบเอ้ยระวังระวังนะเผื่อมีเผื่อจะมีคนเห็นอะ ไหนไหน
อย่าไปด้วย
เออ นั่นขึ้นขึ้น
เฮ้ยไหนไหนไหนส่องแป๊บนึง เฮ้ยมีคนมีคนมีคนเฮ้ยพวกมนุษย์นี่นั่นพวกมนุษย์พวกมนุษย์
เฮ้ยมีคนด้วย เฮ้ยนั่นเราไปหาของอะไรอะไรกันบนเรือไหมเราจะรอดตายกันแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอาเอาโชว์ไปไหนแล้วอ๋ออ๋อยังอยู่ยังอยู่นึกว่าไปแล้วเฮ้ยแป๊บนึงเราหลบกันก่อนหลบกันก่อนหลบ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 เดี๋ยวเขาเห็นเราเดี๋ยวเขาเห็นเรา
อยู่นี่ อ่าลบลบ ฮึบ
เอ้ยจะเองจะไปจริงเหรอวะ
ฮึบ โอ้พี่ก็เราก็แค่แอบขึ้นเรือเองจะเป็นอะไรไปอ่ะ
มันอันตรายนะเว้ย
นั่นพี่จะ
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่พี่ลองดูนะเว้ยเขาก็แบบใส่ชุดอะไรเต็มที่นั่นนั่นเห็นไหมอยู่อยู่ตรงบนด้านบนเรือเห็นไหมเผื่อเขามีอาวุธนะเว้ยเผื่อเขามีปืนนะรู้จักปืนไหม
โอ้ยพี่
อาวุธ
แอบไปแค่นี้ไม่มีใครรู้หรอก
เออพี่นี่รู้
แต่มันไม่รู้ไง
อ่ะอ่ะสมมุติถ้าเองพวกเองโดนจับขึ้นมาเองจะทำไง
ไม่โดนจับหรอกแค่นี้ใช่ไหม ใช่ไหมเบียร์ แค่นี้ไม่โดนจับหรอก
มั้ง
เออ
งั้นพวกเองไปกันเองเลยพี่ยังมี อืมครอบครัวที่ต้องดูแล
เออนั้นเดี๋ยวผมไปแป๊บนึงนะเดี๋ยวเอาของมาฝากเอ้ยไม่เอาดีกว่ามันป๊อตเราไม่ต้องเอาซื้อของมาฝาก
เฮ้ย เฮ้ย เองก็ไปด้วยดี
อะไรนะ
ไม่มีอะไรอะ
เองเองก็ไปด้วยไม่ใช่เหรอ ไปด้วยกัน
ไม่พวกไม่ไปพวกเองไปกันสองคนฉันไม่ไปหรอกฉันจะไปไปหาอะไรกินแถวนี้แหละ
ไม่พี่พี่ต้องไปดีโคตรป๊อตอ่ะ
ไม่ เออเออพี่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 ป๊อตพี่เข้าใจงั้นเองเองไปกันเองเลย
เออเออเออนั้นผมไปก็ได้
เออเออ
ไปไปไปชัวร์ไป
ไม่เอาของมาฝากหรอกเว้ย
ระวังตัวด้วยอะรีบรีบรีบขึ้นแล้วก็รีบหาอะไรของกินอร่อยอร่อยแล้วก็รีบลงลงทะเลอะเข้าใจไหม
โอเคโอเค
โอเคโอเค
เออโชคดีโชคดี
ไปพี่เวียเราไปหาอะไรกินกันบนเรือดีกว่าไปเลยฮู้
อืม
พี่เฮ้ยพี่ระวังนะอุ้ยพี่ดูดิจุ พวกคนมันเต็มเรือเลยอ่ะ เป็นพี่เราต้องแอบไปเราต้องแอบไป ดำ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 ลงไปให้ลึกเลยพี่ ฮึบ ฮึบ โอ้ยไปพี่ขึ้นไปปึ๊บ อย่าให้มันเห็นนะอย่าให้มันเห็นนะ เฮ้ยมันอยู่ไหนกันอะ เฮ้ยพี่พี่คิดว่าของของมันจะอยู่ตรงไหนอะท้ายใต้เรือหรือเปล่า
เฮ้ยกัปตันใครอะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแอบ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 ก่อนแอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน
ใคร เฮ้ยกัปตันออกมาดูหน่อยเร็ว
เฮ้ย
ใครอะใครใครใคร
ตันกัปตันคนบุกมีคนบุก
ลองดูดิ อะ
ใครใครใคร
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้
นี่ไงเฮ้ยหยุดหยุด
เฮ้ยจับไว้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 
ยเอ้ยใจเย็นเอ้ยเอ้ยเอ้ย
หยุด
เฮ้ยเฮ้ย
หยุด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 
เอ้ยอย่าทำอะไรผมเลยอย่าทำอะไรผมเลยอย่าทำอะไรผมเลยปล่อยผมปล่อยตัวผม
หยุด
ขึ้นมา
ไปจับ
โอ้ยโอ้ย
ทำอะไร
ได้ตัวหนึ่งจับได้ตัวหนึ่งจับได้ตัวหนึ่ง
งั้นยิงหยุด
เอ้ยอย่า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 จับอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาผมแทงนะผมแทงนะ
หยุดหยุดหยุด
หยุด
ขึ้นมาทำอะไรกันเนี่ย
หมอบลง
ฮะผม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 อยู่ใต้เรือครับเฮ้ยคุณจะทำอะไรเพื่อนคุณจะทำอะไรเพื่อนผมอะเฮ้ยอย่าทำผมอย่าทำผมอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาโอ้ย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 เอ้ยคุณจะทำอะไรกับเพื่อนผมอะคุณจะทำอะไรเพื่อนกับผมคุณจะทำอะไรเพื่อนกับผม
ทำอะไรครับ นิ่ง นิ่ง หยุด หยุดนิ่ง
ผมผม
อยู่นิ่ง
ๆหยุด
ไปไปไปคุณบอกมาก่อนได้ไหมว่าคุณจะทำอะไรเพื่อนกับผมอะ
นิ่ง
เดี๋ยว
ๆไม่ได้
คุณคุณบอก
แกเข้ามา
ทำอะไรแล้วไม่ได้ทำอะไรแล้ว
เฮ้ย ไม่ไม่ไม่ได้การละเฮ้ยพี่เบียร์เดี๋ยวผมจะ
นิ่ง
เออใช่
กลับมาช่วยนะผมขอกลับมาไปบอกพี่เบย์ก่อนฮึบฮึบ
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ย
ๆยิงมันยิงมัน
มันเป็นนางเงือกนี่หว่า
เอ้ยเจ้าหมาน้อยกินไหม อืมอร่อยนะเว้ย
ไหนอะพี่เบย์อยู่ไหนอะเดี๋ยวพี่เบย์อยู่ไหนเอ้ยพี่เบย์พี่เบต้าพี่เบย์
อ่านี่เอาไป อืมเสียงใครวะ เอ้าโชว์กลับมาแล้วเหรอน้อง
พี่พี่พี่เวียโดนจับตัวไป
เป็นไร ฮะ
เออพี่เวียโดนจับตัวไป
มึงนี่มันจริงๆอยู่ยังไงให้โดนจับเนี่ย
เออผมไม่โดนจับผมไม่ได้โง่แต่พี่เวียโง่
อ่ะอ่ะอ่ะโอเคเอ้ยแล้วไปเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงโดนจับเนี่ย
คือเมื่อกี้คือผมขึ้นไปบนเรือใช่ไหมพี่เวียโดนจับกุมเลยพี่เวียเหมือนจะยอมอ่ะแต่ผมไม่ยอมไงผมก็เลยแบบดิ้น
โอ้ยพี่บอกพวกเองแล้วไงว่ามันอันตรายเนี่ยสุดท้ายก็โดนจับเป็นไงล่ะเออปล่อยมันไปคุณเล่นกับหมาดีกว่ามา
เอ้ยพี่ไปไปช่วยพี่เวียก่อน
เออพี่แค่เล่นมุกเออ
เออไปเร็ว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 
ไอแล้วแล้วมันแล้วมันรู้หรือเปล่าว่าพวกเราเป็นนางเงือกอ่ะ
มันรู้ดิพี่มันเห็นหน้าผมแล้วเนี่ย
มึงนี่มันจริงๆ
พี่จะย้ำทำไม
โธ่เออไปไป
แล้วพี่รีบไปดีกว่า
โอ้อะไรวะ เออไปไปงั้นเอางี้เอางี้เราต้องไปแบบมีแผนเว้ย ในเมื่อมันเห็นหน้าเองแล้วใช่ไหมแต่มันยังไม่เห็นหน้าพี่เอาเป็นว่า
อ่ะ เราต้องปลอมตัว
เองก็ฉลาดเหมือนกันนี่ขอโทษที่ด่าโง่เมื่อกี้
เออเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาทรายมาปิดหน้าพออ่าแล้วทีนี้มันก็ไม่รู้แล้วว่าเป็นผมอ๋อเหรอ
เออ ไม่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 ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เออก็คือเฮ้ยอย่าทำลายเกาะอีมาก็คือเดี๋ยวบนเรือพี่คิดว่ามันน่าจะมีชุดอยู่แหละพวกชุดที่เขาใส่กันอะ
ชุดลำลอง
เออเออเราต้องขึ้นไปหาชุดแล้วก็เดี๋ยวเองอะพยายามหลบอยู่หลังพี่ก็พอ เดี๋ยวเผื่อมันเห็นหน้าเองแล้วมันจำได้เอ้ยไอหมอนี่ไอนี่หว่าอะไรเงี้ยหยอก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 
เอาเอาแล้วทำไมพี่ชอบด่าผมเนี่ย
หยอกเล่นเว้ยหยอกเล่นหยอกเล่นอ่ะพี่ไม่ด่าก็ได้กันเดี๋ยวพี่บอกความลับออกคลิปนะ
โอเค เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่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 
อ่าโอเคโอเคมาเข้าเรื่องเข้าเรื่องเข้าเรื่องอ่างั้นเรารีบไปกันเลยเอางี้ ไปทางถ้าไปทางเนี้ยมันอาจจะรู้งั้นเราต้องแบบ
ไปทางใต้
ลงไปด้านล่างแล้วก็แบบไปอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
ไปไปไป
ไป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 ปึ๊บ
ตามมันไป ฮึบ
อีกฝั่งหนึ่งมันมีบันไดขึ้นไหมเองคิดว่า
อืม
ตอนนั้นเองเห็นไหม
ไม่รู้ไม่ไม่แน่ใจอ่ะพี่แต่ผมไม่เห็นเฮ้ยเฮ้ย
อยู่ไหนละเอ้ยลงมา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 พยายามว่ายว่ายลงต่ำๆว่ายลงต่ำๆ
เอาให้เรื่องเลย เมื่อกี้ผมเห็นมันอะไม่รู้มันเห็นผมหรือเปล่า
เองคิดว่าเวียโดนโดนจับอยู่อยู่ในไหนวะ
มันต้อง น่าจะชั้นใต้ดินอะ ชั้นล่างเลย
นี่นี่นี่ นี่ไงนี่ไง
อะ
เอางี้เอง
ไหนวะ
อยู่นี่อยู่นี่
แป๊บนึงผมหาพี่ผมหาพี่ไม่เจอพี่อยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่
อ๋อนี่ไงอ๋อ
นี่นี่พี่พี่เจอบันไดขึ้นละเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขึ้นขึ้นดูลาดราวให้
โอเค
เบาๆนะเบาๆปึ๊บ
เงียบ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 
เฮ้ยมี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 คนอยู่มีคนอยู่มีคนอยู่
ไหนไหนไหนอยู่ตรงไหน
โอเคโอเคโอเคเร็วเร็วเร็วรีบขึ้นมารีบขึ้น
โอ้ยเอ้ยเอ้ยมันมันมันอยู่หน้าเรือมันอยู่หน้าเรือ
มามามา
เข้ามาเข้ามาเข้ามาเร็ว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 พี่รีบเข้ามารีบเข้ามา
เข้าเข้าเข้านี้ได้ก่อนเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บปิดนี่ห้องอะไรเนี่ย
เอ้ยนี่ไงนี่ไงเสื้อมัน
เอ้ยเฮ้ยเจ๋งเจ๋งงั้นใส่เลยใส่เลย
ใส่ใส่
ปึ๊บ
ฮึบฮึบฮึบ
เอ้ยเอ้ย ปึ๊บ
เฮ้ยพี่เหมือนมันจะรู้ตัวผมได้ยินเสียงมันพูดว่าใครวะ
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงพี่ยังไม่ได้ใส่ชุดเลยแป๊บนึงพี่ขอใส่ชุดก่อนโอเคโอเคพี่พี่ใส่เรียบร้อยแล้ว เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย เออ เออ
เจ้าเป็นผู้ใด
เออว่าวัดวัดดีครับผมเป็นทหารน้องไม้ครับ
แบบ
เอ้ย
แอบแอบ
ทำไมหัวหน้าไม่บอกเรา
แล้วแกมานี่ได้ไง
เอ่อเอ่อหัวหน้าสั่งให้ผมมาช่วยเหลือครับเอ่อเอ่อคือมีมีอะไรกันหรือครับ
เอามาดูไอ้เจ้ยได้ยินเสียงไก่กันไม่รู้เสียงผู้เจ้าใช่ไหม
เอา
เอ่อเอ่อเอ่อครับครับมีผมคนเดียวครับโชว์โชว์ลบโชว์ลบโชว์ลบ
เออฮึบฮึบฮึ
อ๋อมีคนเดียว
ใคร
บฮึบ
ใช่ไหม
เสียงใครอยู่ข้างหลัง
เอ่อ
ฮึบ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 
มีมีมีคนเดียวครับมีคนเดียวมี
เฮ้ย
เอ๊ะใครอ่ะ
ผู้ได้อ่ะอ๋อน่าจะ
ผู้ได้เหรอผู้
อ๋อ
เป็นเพื่อนกันน่าจะเป็นเพื่อน
ได้เหรอผู้ได้อยู่ข้างหน้า
อ๋ออ๋ออ๋อเพื่อนเพื่อนผมครับเพื่อนผมเพื่อนผมเออมันมันเพิ่งมาครับ
กันแน่เลยอ่ะ อ๋อ โอ้เขาขี้อายใช่ไหมถึงบอกเขาอยู่คนเดียว
จะ ใช่ใช่ครับหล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 บมันเดี๋ยวมันจำหน้ามันได้
สวัสดี มีอะไรเหรอ
เออมันเขาเขาขี้อายครับเขาเออเด็กเด็กซื่อๆกับเด็กซื่อ
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
แล้วมานี่ได้ไงอ่ะ
ขอ
ๆเออ
ว่ายน้ำมาแล้ว
ขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับ
อ่าหัวหัว
ไม่ไม่ไม่ขอทางหน่อย
หัวหัวหน้าสั่งให้พวกผมมาประจำการที่นี่ครับ
ต้อง
อ๋อ
มายัง
ก้มหน้าต้อง
โอเค
ไงอ่ะว่ายน้ำมาแล้ว
ก้มหน้า
เออลงพายเรือมาสิครับ
หลังเรือสำรองมา
ใช่ใช่ครับมีคนมาส่งครับ
โอเค
อ๋อ
เออก็
ไปงั้นก็ไปทำงาน
เราต้องไปบอกกัปตันก่อน
ก็ได้ เออผมผมบอกกัปตันแล้วครับผมบอกกัปตันแล้ว
มัน ผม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 บอกไว้แล้วครับ
อ๋อโอเคอ่ะงั้นก็
ไม่มีอะไรไม่ต้องห่วง
ไปดำเนินงานได้เลย
พวก นะ
พวกคุณไปได้เลย
ครับครับเดี๋ยวพวกผมจะไปทำงานอยู่ด้านล่างครับ
เจอกันเด้อครับไม่ต้องเครียดเด้อ
เออ บอกบอกเลยครับ
ครับครับครับ
เดี๋ยวเขาไปไปดูเสากระดูกเรือต่อละ
คุยเรารอดได้ไงเนี่ยโอ้โหเกือบตาย
ไอ้พวกนั้นมัน จริงๆเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
โอ้ยมีบ้าเสียงดังอะไรกันอ่ะ
เงาะเออ เออ
ไม่ไม่ครับไม่ครับคือผมเมื่อกี้มันมียุงครับมันมียุงเอ้ยเอ้ยเอ้ยนายนาย
ไม่มีอะไร เออผม
เกิดอะไร
ยุงยุง
ตบยุง
ขึ้นอ่ะ
อยู่บนหัวอยู่บนหัวเออตบยุงตบยุง
อ๋อโอเค
โอ้ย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 เราเจ็บเราเจ็บอย่าทำเราเลย
อ๋อโอเคไปเถอะไปเถอะ
เฮ้ยเกือบไปแล้ว
เฮ้ยรอดอีกแล้วเกือบไปแล้ว
แล้วเมื่อกี้คือภาษาเหน่อเหรอ
มันมันมันเนอร์ไปเองเอาแล้ว
อ๋อ เออมันเดินไปเองไปไปไปเรารีบไปหาเวียกันดีกว่าไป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 
ติดเนอร์เลยทีนี้ พี่เวียอยู่ไหนอะ
เฮ้ยแต่พวกโจรสลัดมันไม่รู้จริงๆเหรอเนี่ยว่าเราปลอมตัวมาเนี่ย
พี่แล้วผมเป็นไอเนี่ยเมื่อกี้ผมก้มหน้าเลยเข็ดคออยู่ได้
เฮ้ยนี่ห้องอะไรอ่ะ
อันนี้มันจะเป็นห้องทำอาหารของมันนะแล้วแล้วติดเหนื่อยอีกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย ติดเหนื่อยอะอ๋อนี่นี่ห้องอาหารแน่เลยเฮ้ยเสียงอะไร
โอ๊ย เสียงอะไรอะ
เหมือนมีคนอะไรสักอย่างเมื่อกี้เหมือนพี่พี่เห็นคนอยู่นะระวังเมื่อกี้พี่เห็นพี่เห็นเขาอะ
มาหนึ่ง ขอหาอะไรกินก่อน
มีอะไรไหม
ไม่มีอะไรให้กินเลยอะ
เฮ้ย โอ้โห โล่งเลย
เฮ้ยแล้วคิดว่าพี่เวียอุ้ย ระวัง
ไหน
เฮ้ยพี่มีชั้นล่างมีชั้นล่าง
ไหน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 ไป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 
แล้วอยู่ไหน
เวียฮัลโหล
โอ๊ยโอ๊ยพี่มีคนอยู่
โอ้กูกูกูหลบหลบหลบ
โอ๊ยโอ๊ย สวัสดีครับสวัสดีครับ
หลบ หลบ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 
ไอ้ ไอ้
อะไรกัปตัน
เอ้า สวัสดีครับกัปตัน
เหมือนมีเหมือนมีคนบุกมา
อืม
เขาบอกว่าเขาเป็นเด็ก
ฮัลโหล
บางคน
ใหม่ไม่ใช่เหรอ
ฮัลโหลยังอยู่
อุ๊ยเด็กใหม่อะไรล่ะ
ไม่มีใครมา
ไม่ ไม่มีเด็กใหม่ทางงานนะทีนี้ไม่มีเด็กใหม่
ไม่มี ไม่มีเด็ก
เอ้า
โชว์
แล้ว
เออเดี๋ยวนี่
เงียบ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 
เสียงใครอ่ะ
นะใครอ่ะ
เงียบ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 
มันอยู่ไหน
ฮึบ
มัน
เดี๋ยวผมรีโหลดกระสุนกัน
อยู่ไหน
เอ้ย
อ้า
เอาเอาเอาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ย
ก็เขาก็บอกก็บอกเขาเป็นทหารไหม
ผมเป็นทหารใหม่ครับ
ทหารไหม
สวัสดีครับกัปตัน
ยังไม่ใช่โจรสลัด
ผมเป็นทหารใหม่
จากไหนครับสุดหล่อ
เออผมผมผมเจ็บคอครับผมอ่าเป็นแผลที่คอเลยต้องก้มหน้าตลอดเวลา
อืมเรามาจากไหนครับ
เอ่อมาจากมาจาก
ผมมา มาจากเกาะเกาะเปเป้ครับเกาะเปเป้
ใช่ครับพวกพวกผมเคยประจำการอยู่ที่เกาะเปเป้ครับแล้ว
อ่ะ
เอ่อหัวหน้าหัวหน้าให้มาอยู่ประจำการที่นี่ครับ
ผมไม่ได้เรียกคนคนมานะครับ
เขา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 ส่งมาครับเขาส่งมา
เออเขาบอกเขาบอกให้มาเสริม เขาบอกให้มาเสริมอ่ะเขากลัวพวกคุณไม่ไหวกัน
คุณ คุณคุณกัปตันอย่าอย่าอย่าจะเถียงผู้ผู้ผู้กองสูงสุดเหรอครับคุณกัปตัน
เออนี่คุณจะเที่ยงหรือ
เราเป็นโจรสลัดหรือเป็นทหารเรือเนี่ย
อ่ะปล่อยปล่อยไป อ่ะปล่อยปล่อย
ก็ได้ก็ได้
ผมเป็นเป็นโจรเป็นโจร
ไว้นะใช่แค่เดียว
เออ
สลัด
ว่าแต่ว่าแต่
วะมีอะไรไม่ไม่ไม่ตอนแรกตอนแรกตอนแรกพี่พูดตายไม่ใช่หรือ
อยู่ไปเนี่ย มานานไหม ไม่เป็นไรหรอกเน่อๆแต่ตายเอากันเถอะ ไปกินข้าวกัน
เออเขาเขาเขา เออ
น่าจะเหนื่อยนะดู
เออได้ได้ครับได้ครับ
โอ้ยผมผมผมเกรงว่าผมจะกินไม่ได้ดิผมปวดคอตอนนี้คืออ่าต้นคอผมอ่าเคลื่อนนิดหน่อย
ไม่เป็นไรก้มๆกินไปนั่นแหละเรื่อง
มันต้องไปทางไหนเนี่ย
ให้ช่วยหักคอไหม
มากนะ
<coughs> เหมือนหมายถึงให้ช่วยดัด ดัดคอไหม
ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับผม
อ่านี่เอาเลย
แค่กรุ๊ปเดียวเอง
เออเขาเอออุ้ยโชคโอ้โหอาหารหรู
อุ้ยน้ำ ผมขอผมขอไปกินหน้าเรือนะครับพอดีผมนั่งแบบนี้แล้วผมจะอ้วกแตก
ไม่ไม่เคยกินอ่ะ
โอเคครับผม
งั้นเดี๋ยวผมไปไปดูเขาก่อนนะครับ
พี่
โอเคครับ
เอองั้นเดี๋ยวเอาเอาน้ำให้เขาก่อน
ว่าผมขอตัวก่อนนะครับเออว่าผมผมหยิบน้ำมาเกินครับผม
เอาเอามาวางเลยครับ
ไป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  พี่
โชว์พี่
อะไรคือเกาะเบเป้วะ
อันนี้ ไม่ไม่รู้แล้วมันเชื่อเลยนะ
อะไรอะไรคือวะ
โชว์นี่มันคืออะไรอ่ะมันมันมันคืออะไรวะพี่ลองกินแป๊บนึง
เป็นไก่ไม่
อืมอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เนื้อกระต่ายพี่ผมเคยกินอยู่
เอา
บนเกาะผมเอากระต่ายมากิน
เอาตัวเออเออ
เอ้ย
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณลงมาทำไมครับ
เอา
คุณ
เออเขา
มาผัด
ลงมาทำไม
บอกมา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 ผัดเวรครับผัดเวร
เปลี่ยนเปลี่ยนเวรครับเปลี่ยนเวรเปลี่ยนเวร
อ๋อครับ อ๋อครับแล้วคนอื่นไปไหนหมดอ่ะ
เอออยู่ที่ห้องอาหารครับอันนี้น้ำครับนี่น้ำ
เอออยู่อยู่ห้องห้องอาหาร
อ๋อ
นี่น้ำ
โอเคครับขอบคุณครับ
พี่พี่
เอาไปออก
ไปมันไปยังมันไปยัง
นี่วีวีอยู่นี่ไงวีอยู่นี่
มันไปยังอะพี่เวียเป็นเป็นไงบ้างมัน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 จะฆ่าพี่หรือเปล่า
ไหม
ให้เอาพี่ไปขาย
อุ้ยกู
มันจะเอาพี่ไปขายโอ้ไม่นะ
อุ้ย เร็วเร็วเร็วรีบออกมาเร็วรีบหนีกันดีกว่า
เอามาเอามาเร็วเร็วมา แบบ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 
ไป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 
นึงเราเราต้องปล้นปล้นของไปทีละนิดทีละน้อย
เราจะปล้นเขาอีกเหรอ
เราต้องปล้นมันจะปล้นมันปล้นพี่เวียเราเลยปล้นเขาไม่มีเกาะทำไมพวกมันจนจังเลยเนี่ย
ไม่มีอะไรเลย
มันไม่มีอะไรเลยอะ
พี่ว่าเรารีบหนีดีกว่าน้องเดี๋ยวถ้าโดนเจอพร้อมเวียเราเราจะซวยกันหมดนะระหว่างนี้มันอยู่ที่ห้องอาหารนะเนี่ยโอกาสทองเลยนะเว้ย
ฮึบ ชึบ เราทางเพื่อนบอกอุ้ยวิ
ไปเอ้ย
อันแรกพี่เบาพี่เบาไปเอาก้อยบ่อ
นิ่งๆเลยครับ พี่เบา
พี่พี่บ่าวกลืนกลืนอาหารในคอก่อนไหมครับ
ผมผมผม
เออเอาก้อยมาเนี่ยโอ
พี่เบาทำไม
้ย
พี่เบาอยาก
อ่ะ
พี่เบา
ได้ห้องพักใหม่เหรอครับ
คือคือ คือคือคือผมโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยคือผมฟังฟังฟัง
โอ้ยใจใจเย็นครับใจเย็นครับโอ้ยใจเย็นครับ
listen me listen me คือคือผมอ่ะจะเอามันไปมันมันมันไปให้เป็นอาหารฉลามครับเพราะว่ามันไม่มีค่าสำหรับเรา
ไม่ได้ไม่ได้เราต้องเอามันไปขาย
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ยผม
อย่าทำเกินหน้าที่
อ่าผมผมผมบอกเลยนะครับว่าผมผมพอมีความ
เดี๋ยวกูตบไปเลยอีกรอบมึงเลยนี่
ไอ้หันหน้ามาดูชัดๆที่หันหน้า
เอาไหม
อะไรฮะ
มาดูชัดๆที่
โอ้
เงยหน้ากันนี้
ถอดหมวกหันหน้ามาดูชัด
มามา
อะไรฮะกลับไป
โชว์สวยแล้วสวยแล้วน้องสวยแล้ว
จับไว้ก่อนจับไว้จับไว้งั้นพึ่งนี้
ไป
เออ
จับจำไว้
พี่เบพี่เบตามผมมา
ๆเอามาเอามันไปขังกัน
เออเดี๋ยวผม
น้องอย่า
พี่พี่พอไหมพอไหม
อย่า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 พึ่งก่อนน้องอย่าพึ่ง
ไปสามคนไปเลยอย่างเงี้ย
อย่าอย่าอย่า
พี่
จะทำอะไรกันไปก็ไม่
ไป
เอ้ย
เอ้ยอย่า
ไปสามคนไปเลย
เอ้ยโอ้ย พี่เบพอไหม
อะไรอย่าอย่าพึ่งน้องใจเย็นมันอันตรายเกินไปมานี่ก่อน
เออพวกพวกคุณพวกคุณผมมีอะไรจะบอก
อะไร
อ่ะมาเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมมีอะไรจะสารภาพ
อะไร
อะไร
ครับ
อะไร
มานี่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 
มีอะไร
มาเลยนะผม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 ลืมบอก
หน้าเรา หน้าเราคุ้นๆนะเนี่ยเหมือนเคยเจอที่ไหน
ไหนลองทำผมสิ
คือผมจะบอกว่าพวกพวกผมเป็นนางเงือกครับผมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ไอ้โชยา
เอ้ย
หนีแล้วหนีหนี
ไปไปไป
เอ้ยเอ้ย
เวียโดนแล้ว
ไปหัวดำก่อนจะไปหัวดำก่อนมันไม่มีชุด
ไป ลงไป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 
โดนกระโดดลงน้ำ
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยพวกมันยังรอดอีกเหรอ
ไปไปไป เอาลืมลืมไว้นะไม่เป็นเฮ้ย
ตะคิวกินขาตะคิวกินขา
มันจะไม่อ่ะ
เอาเอาเร็วรีบกลับเกาะเร็วรีบกลับเกาะ
โอ้โอ้โอ้
ไม่ได้
มาก็มา
เออขึ้นเรือเออขึ้นเรือขึ้นเรือ
มา
เฮ้ยพี่เบย์เร็วรีบใส่หางผมไปแล้ว
มันมา
เออปึ๊บ
กับตันขึ้นมา
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
ตัน
ขึ้นไม่ได้ตัว
เฮ้ย
เอาไปก่อนเถอะ
ตัวกูใหญ่
ไปก่อนนะ
เราจะ
ขึ้นไม่ได้
ไปก่อนนะบ๊ายบายเจอกัน
ไปหาวันพีชแล้ว เราแก้แค้นพวกแก
แล้วกูขึ้นไม่ได้ตัวกูใหญ่
แล้ว
เรือมันจะจมแล้วนะเรือมันจะจมแล้วนะ
ขึ้นไม่ได้เออ
ฉันจะไปหาฉันจะมาฆ่าแก
ฉันจะไปหาวันพีช
หายใจไม่ออก
ฝันไปเถอะ
ยิงมัน
กับตันขึ้นมาที่
โอ้ยโอ้ยมันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้ว
โอ้ยมันจะยิงมันจะยิงมันจะยิง
กับตันขึ้นเรือ
เฮ้ยไปไหนก็ไปเลยชิว
ปึ๊บ
อุ้ย
อุ้ยโชว์มันเสี่ยงเกินไปแล้วนะน้องเมื่อกี้
พี่ ดีนะเมื่อกี้ผมหัวหัวไว้ไง
โอ้นี่
แล้วแล้วผมจะเหนื่อยทำไม
เรา ไม่คือตอนนี้เราอยู่บนเกาะนี้ไม่ได้แล้วนะเว้ยไม่งั้นพวกมันจะมาตามล่าเราอีกเราเรารีบอพยพกันดีกว่า
ไปพี่กลับกลับเกาะกลับเกาะกลับเกาะเปเป้แล้วไง
งั้นเราไปไปนึงนะ เออเออไปเปเปเปบีที่ไหนเราเกาะเปเป้เราแค่คิดขึ้นมาสดๆ
ไม่ ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
ไปไปไปเอาเอาเป็นว่าเรา
ไปพี่
อ่า
เมื่อทางทิศตะวันตกแล้วเราไปทางทิศออกแล้วกันไปไปไป เราหนีกันดีกว่าไปไปไป